สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะวันนี้นะเอมมาด้วยแบบเออความหน้าใสเปล่งประกายมีออร่ากันเลยทีเดียวเชียวนะแน่นอนว่าวันนี้เอมจะต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เน้นในเรื่องการบำรุงผิวหน้าให้กับคุณนะคะมีความเต่งตึงกระชับเนียนเรียบอย่างเอมอย่างนี้มาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะคือตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเออไม่ว่าคนที่อายุมากหรือว่าอายุน้อยก็ตามนะคะจะต้องมีภาวะการเสื่อมของคอลลาเจนน่ะมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะเพราะว่าอะไรมลภาวะต่างๆค่ะเนื่องด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้นะคะฝุ่นควันมลภาวะที่มันแบบว่ามีมากขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันนะคะมันส่งผลกระทบทำให้คอลลาเจนในผิวอะค่ะทำให้แบบเสื่อมถอยลงเมื่อก่อนจะเป็นแค่แบบว่าอายุอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีผลทั้งในเรื่องแบบสิ่งแวดล้อมนะคะมลภาวะรอบตัวของเราต่างๆนะคะทำให้คอลลาเจนเสื่อมถอยลงวันนี้เอ็มก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าการที่เราจะบำรุงด้วยการทาครีมที่มีแบบส่วนผสมคอลลาเจนอย่างเดียวมันไม่เพียงพอแล้วค่ะมันจะต้องเน้นบำรุงเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการล้างหน้านะคะไปจนถึงขั้นตอนของการบำรุงแบบ advance นั่นคือการมาส์กหน้านั่นเองค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่เอ็มจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะคะนั่นคือตัวนี้เลยจ้าอันนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ของไตรลาจีน่านั่นเองคนไหนที่เคยแบบดูพวกรีวิวต่างๆอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเคยเห็นครีมของเขาแล้วใช่ไหมแต่ว่าในส่วนที่เอ็มจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะเป็นในส่วนของโฟมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะแล้วก็มาส์กชีทในการบำรุงแบบ advance ขั้นสุดนั่นเองค่ะเอ็มขอแนะนำไปทีละตัวเลยแล้วกันนะจ๊ะ เริ่มจากไตรลาจีน่าเป็น foaming นะคะก็คือตัวนี้มีชื่อเต็มว่า Trylagina คอลลาเจน Micellar Foaming ค่ะตัวนี้เป็นโฟมทำความสะอาดผิวหน้าค่ะคือเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะเป็นเนื้อมูสเนียนละเอียดมากๆเลยนะคะมีเทคโนโลยีของ micellar ค่ะที่ช่วยชำระล้างเครื่องสำอางนะคะสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดค่ะช่วยให้ผิวของเรานะหลังจากล้างหน้านะรู้สึกสะอาดสดชื่นนะคะไม่แห้งตึงค่ะที่สำคัญคือยังคงความนุ่มชุ่มชื้นนะคะด้วยส่วนผสมที่ช่วยคืนความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้านั่นเองนะคะแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นอกจากจะบำรุงผิวหน้าของเราให้เนียนเรียบกระจ่างสว่างใสแล้วนะคะยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะทำให้ผิวหน้าแลดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นและมีสุขภาพดีด้วยค่ะ อย่างที่เอ็มได้พาทุกคนไปดูเนื้อโฟมค่ะบอกเลยว่าของเขานี่จะเป็นแบบโฟมที่มีความแบบเป็นเนื้อมูสเนียนเรียบเนียนละเอียดมากๆนะแล้ว feel ในตอนที่แบบมันล้างอ่ะมันคือดีมากๆทุกคนมันนุ่มมันเนียนนะคะบอกเลยว่าเป็นสัมผัสที่ดีมากๆเมื่อนำโฟมค่ะมาประทับ นวดคลึงเคลาทำความสะอาดผิวหน้าอยู่อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้ากันไปที่เรียบร้อยนะคะ เราบำรุงครีมนู่นนี่นั่นอะไรไปนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่สาแก่ใจนะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เอ็มขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะมีชื่อเต็มๆว่า Trylagina คอลลาเจนทรีทเมนต์มาสนะคะ เป็นทรีทเมนต์มาสสุดเข้มข้นค่ะ ด้วยแผ่นผ้าจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ คือตัวนี้จะให้ผิวสัมผัสที่อ่อนนุ่มแล้วก็เบาสบายหน้ามากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีคอลลาเจนที่มากกว่าแผ่นมาสก์สูตรเดิมของ Trylagina นะคะ ถึง สิบสอง เท่ากันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงให้ผิวหน้ารู้สึกเนียนนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ประสานด้วยนวัตกรรมวิตามินซี Encapsulate นะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวหน้าแลดูขาวกระจ่างสว่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าดูเรียบเนียนตึงกระชับ ริ้วรอยแลดูจางลงแล้วรู้สึกกระชับขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อใช้เป็นประจำต่อเนื่อง สอง ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ คือตัวนี้ค่ะ หนึ่งกล่องของเขาอ่ะจะมีมาสก์ชีตอย่างเงี้ยทั้งหมด สอง แผ่น ซึ่งอันนี้เอ็มใช้ไปแล้วแผ่นนึงค่ะ ตอนมาสก์บอกเลยว่ามันเป็น feel ที่ดีมาก คือมาสก์อะเขามีความนุ่มที่ตัวผ้า ชุ่มชื้นเวลาที่เรามาสก์แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีค่ะ เวลาที่มาสก์แล้วที่สำคัญคือแบบว่าเหมือนมาสก์อะเวลาที่เราลอกแผ่นพลาสติกออกมาค่ะ มันเหมือนแบบยึดเกาะกับผิวหน้า ไม่มีการขยับเคลื่อนไปไหนเลย คือแบบว่าเราแปะเขาไว้ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นแม้กระทั่งว่าเอ็มนั่งมาสก์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่มีการเลื่อนหรือเคลื่อนหลุดแต่อย่างใดนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ แล้วก็หลังจากมาสก์เสร็จค่ะ เอ็มลอกมาสก์ออกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็คือแบบนวดนวดนวดตัว treatment mask ของเขาเนี่ยคลึงคลึงเบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถแต่งหน้าต่อในลุคนี้ต่อได้เลยนะคะ คือผลของการใช้ทั้งตัวโฟมนะคะ แล้วก็ตัวมาสก์ของเขาอะคือผิวมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือจากจากที่ทุกคนได้ติดตามเอ็มมาจะเห็นว่าเอ็มเป็นคนหน้าใสแล้วใช่ไหม แต่อันเนี้ยพอหลังจากใช้อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในคลิป มันมีความใสที่ยิ่งกว่า ใสกว่าปัจจุบันที่เอ็มใสอยู่แล้ว เข้าใจไหมทุกคน คือเหมือนเขาอะเป็นการแบบทั้งล้างทำความสะอาดแล้วก็บำรุงแบบขั้นสุดในขั้นตอนเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็จากการใช้งานจริงมาคืออันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่แบบอยากจะบอกต่อให้กับทุกคนมากๆเลยค่ะ คือทั้งสองตัวนี้นะคะบอกเลยว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้นะคะ Trylagina นะคะ มีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ซึ่งช่องทางการสั่งซื้อต่างๆ เอ็มก็จะทิ้งเอาไว้ใต้ description box นะคะ แล้วก็แปะเอาไว้ให้ที่ตรงนี้ด้วยนะ ก็คือใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหาตามกันได้เลยจะบอกเลยว่าการบำรุงนะคะ ถ้าจะให้เห็นผลจริงต้องบำรุงตั้งแต่ขั้นตอนของการล้างหน้าครีมนะคะ รวมไปถึง treatment mask ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นการบำรุงที่แบบว่าขั้นสุดสำหรับผิวของเรานะคะ ตอนนี้คือมลภาวะเยอะมากแม่คอลลาเจนก็สูญเสียเยอะมากเลยค่ะ ดังนั้นใครที่เริ่มต้นบำรุงและดูแล ได้เป็นอย่างดีก่อนค่ะ บอกเลยว่าคนนั้นจะต้องมีผิวที่สวยมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ็มจะมาทำคลิปรีวิวหรือ how to อะไรเด็ดๆให้ทุกคนได้ชมกันนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มกันด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใส่ไหม บอกเหอะไตรลาจีน่านี่คือใส่จริง จึ้งสุดแต่แม่ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วป่ะ บาย